สบายดีทุกคนตอนนี้ค่อยกําลังเดินทางไปเวียดนาะ่ว่าเัามาพามาเบ่งวิถีชีวิตของคนในเมืองในปัจจุบันนี้อยู่นครหลวงเวียงจันทร์ตามถนนหนทางก็เป็นรถหลายนะรถหนาแน่นตอนนี้ช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านี่ก็คนกําลังไปเวียดเป็นการน,นี่อยู่เขตนี่เขตบ้านท่านหลวงนะะี่ครับ เพราะว่ารถจะติดหลายเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้ากำลังซ่อมแต่งทางขยายเส้นทางออกอีกจึงบนฮอกกายมาเมื่อกี้นี้นี่กำลังใงกล้จะฮอดไฟแดงเวียงเจริญรถติดยาวเหยียดเป็นสมงเือละวิถีชีวิตของคนในเมืองก่อาะไปเวียกไปการ ใส่รถใส่ถนนค่อนข้างแออัดและคนออกมาหลายเพราะว่าคันว่าถึงโควิด1 9เกช่วงน,นี้มันก็ค่อยๆค,ยคี่คายไปและผู้ติดเชื้อกอ็ตัวเลขก็ลดลงแต่ว่าความจริงคือคือสิมีหลายอยู่เนาะเพราะว่าส่วนหลายก็จากับคนในเบียงก็จากัไปกวดเองม่ได้ไปกวดอยู่ศูนย์ม่ได้ไปกวดอยู่ห้องหมอ ส่วนหน่อยจะไปกวดอยู่ศูนย์กันอาจจะเห็ุให้ตัวเลขอาจจะลดลงอันนี้อยู่ในตัวเมืองนครหลวงยังไงเขตบ้านหัวขวบ้านเนอนเยบ้านทัดหลวงไกล้ชิดไฟแดงยังเจเิยตอนนี้เดินทางมาหอดเขตรงกันคำอันนี้ไฟแดงรงกันคำ จะเดินทางไปฮอดอสีไครฮอดเกาเรลี่ยวคนละมาฮอดคลินี้กถบรถายบันไดเพราะว่าจะสวยออกแน,น่ล่ะตอนนี้ก็8แปดโมง